เมื่อวันอาทิตย์ต้นเดือนที่ผ่านมา สาธุชนชาวเมียนมาจำนวนมาก ได้พร้อมใจกันมาร่วมกิจกรรมงานบุญ ณ วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี โดยแต่ละคนได้แต่งกายด้วยชุดประจำชาติหลากหลายสีสัน มาร่วมงานบุญในครั้งนี้ ซึ่งได้รับความเมตตาจากพระเถระผู้ใหญ่ของประเทศเมียนมา มาร่วมงานบุญหลายรูป พร้อมด้วยคณะสงฆ์วัดพระธรรมกาย เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญ นำมาซึ่งความปลาบปลื้มปิติแก่ชาวเมียนมา ที่จะมาร่วมงานบุญในครั้งนี้เป็นอย่างมาก โดยภายในงานหัวหน้ากลุ่ม พร้อมด้วยคณะเจ้าภาพ ได้ตั้งริ้วขบวนเดินถือประคองผ้าไตร เคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความปลาบปลื้มปิติของชาวเมียนมา ที่ได้เปล่งเสียงสาธุการต้อนรับขบวนอัญเชิญผ้าไตรในครั้งนี้ จากนั้นชาวเมียนมาทุกท่านได้พร้อมใจกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรเป็นภาษาเมียนมา เพื่อความเป็นสิริมงคล สั่งสมความบริสุทธิ์ให้เกิดขึ้น ทั้งทางกาย วาจา และทางใจ ซึ่งระหว่างประกอบพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ ทุกท่านต่างก็ให้ความเคารพในพระรัตนตรัย ด้วยกิริยาอาการด้วยความสงบ รักษาไว้ซึ่งประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ จากนั้นชาวเมียนมาได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมเป็นภาษาเมียนมา เพื่อเตรียมความพร้อมของใจให้บริสุทธิ์ เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ภายหลังปฏิบัติธรรมผู้มีบุญชาวเมียนมาได้รับฟังโอวาทอันทรงคุณค่าจากท่านประธานสงฆ์ประเทศเมียนมา น้อมใจให้เกิดความปลื้มปิติที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างมหาทานบารมี พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพและชาวเมียนมาได้ร่วมกันประกอบพิธีทอดผ้าป่าครั้งที่เจ็ด โดยได้ร่วมกันน้อมถวายผ้าไตรแด่คณะสงฆ์ ซึ่งทุกท่านต่างก็ประทับใจเป็นอย่างมากที่ได้มาร่วมกิจกรรมงานบุญทางพระพุทธศาสนา และปลื้มเป็นอย่างมากที่ได้น้อมนำทรัพย์ที่หามาได้โดยยากมาถวายไว้ในพระพุทธศาสนา โดยพิธีกรรมในครั้งนี้สร้างความอบอุ่นใจให้แก่พี่น้องชาวเมียนมาที่เดินทางมาทำงานในประเทศไทย ก่อให้เกิดความปลื้มปิติที่ได้ร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงาม ซึ่งประเทศเมียนมาถือเป็นชาวพุทธ เป็นเมืองที่มีพุทธศาสนิกชนเป็นจำนวนมาก และยังเป็นพุทธศาสนิกชนที่มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้าค่ะ
ငိန်လေးကိုနေရာလေးမှာကိုထိုင်ပေးပါရှင်အလဲ
กราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวของบุญ News ในทุกช่องทางค่ะ เพื่อให้ทุกท่านได้อัปเดตสถานการณ์ทางพระพุทธศาสนา ทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมกับบุญ News ค่ะ